ไหมของป้าเราต้องนั่งห่างไกลกันอย่างนี้ใช่ไหมฉากไม่มาเราต้องนั่งห่างอย่างนี้นะโอเค
โป้ง ขวากำ หนึ่งนิ้วก้อย ซ้าย กำสองนิ้วชี้ ขวา กำสามนิ้วนาง ซ้ายกำสี่นิ้ว กลาง ขวา นิ้ว กลางขวาเลขห้า
กำ
กำ
นิ้วกลางขวากำห้า
นิ้วกลางขวากำห้านิ้ว กลาง กำนิ้วกลางซ้ายกำ หก
ต่อไปรอบที่ห้า
นิ้วโป้ง ขวา กำ41นิ้วก้อย ซ้ายกำ42นิ้ว ชี้ ขวากำ76นิ้ว นาง ขวา เหยียด77นิ้ว ชี้ ซ้าย เหยียด78นิ้ว ชี้นิ้ว ก้อย นิ้วชี้
นิ้ว
ซ้ายเหยียด98นิ้ว ก้อย ขวาเหยียด99นิ้วโป้งซ้ายเหยียด100
18 17 นาที17 นาทีถือว่ามากเกินป้า ให้คุณพ่อสังเกตว่า30เลขจะได้ประมาณ5 นาทีอันนี้คือเขาเรียกว่าใช้เวลาเยอะเนาะแล้วคุณพ่อสังเกตว่ายิ่งทำเขาจะยิ่งคิดนาน30แรกนี่5 นาทีพอ30ที่สองนี่ขาดไป2 วิ30ที่สามขาดไป1 นาทีนั่นคือยิ่งทำยิ่งใช้ความคิดเยอะอันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มที่ต้องพัฒนาถ้าคนเราทำมันต้องคล่องยิ่งทำยิ่งเร็วอันนี้เขาจะนึกนานเพราะนั้นลูกทำได้ละลูกเข้าใจเหมือนที่ป้าพูดตั้งแต่ต้นหนูเข้าใจแต่ว่าหนูต้องฝึกบ่อยๆเข้าใจไหมคะกลับไปเล่นคุณพ่อมีหน้าที่ใจเย็นนั่งเฝ้าเราต้องบริหารอารมณ์ตัวเองเราต้องเฝ้าอย่าไปรีบนะเวลาเตือนคุณพ่อทำถูกแล้วคุณพ่อแค่ตบโต๊ะว่าเออมันผิดนะตบขามันผิดนะใช่ไหมแต่ว่าเขาคิดได้เขาเรียกว่ารู้คิดแล้วก็คิดรู้แต่มันแค่ช้า เราต้องฝึกบ่อยๆทีนี้มาตอบคำถามป้าถามว่า เมื่อกี้ลูกแยกซ้ายขวาให้ป้าแล้วว่ามือไหนเลขคู่มือไหนเลขคี่นะเลขประจำตัวนิ้ว
ข้างขวาเลขคี่ข้างซ้ายเลขคู่
แล้วลูกก็จำเลขประจำตัวมันได้ใช่ไหมงั้นป้าถามว่า37เนี่ย37มันน่าจะเป็นซ้ายหรือขวา
ขวา
เพราะนั้นน่าจะเป็นนิ้วไหน
นิ้ว นาง
นิ้วนางอยู่ในรอบที่เท่าไหร่37
รอบที่
หนูลองบอกรอบให้ป้าก่อนซิพูดว่ารอบที่1นับ1ถึง 10
รอบที่สี่
เยี่ยม งั้นป้าถามใหม่งั้นถ้ารอบที่6นิ้วกลางข้างซ้ายนับเลขอะไร รอบที่6นิ้วกลางข้างซ้าย หานิ้วกลางซ้ายก่อนซ้ายคู่หรือคี่ นิ้วกลางซ้ายอยู่ไหนคะ มัน รอบที่6มันน่าจะนับเลขอะไรคะ มัน
56
เก่งมาก ต่อไปงั้นป้าถาม92นิ้วไหนข้างไหน
นิ้ว
92
92นิ้ว ก้อยข้างซ้าย
รอบที่
รอบที่9
92
รอบที่10
งั้นลองมาถามรอบใหม่ดีกว่าป้าถามเฉพาะเลขรอบนะ28รอบที่
8รอบที่3
58
58รอบที่1
98
98รอบที่4
48
48รอบที่5
18
18รอบที่2
ทีนี้เอาเฉพาะนิ้วนะป้าถาม37นิ้ว
37นิ้ว นาง
บอกข้างเลยสิ
ข้างขวา
29
29นิ้ว ก้อยข้างขวา
31
31นิ้วโป้งข้างขวา
40
40นิ้วโป้งข้างซ้าย
22
22นิ้วชี้ นิ้วก้อยข้างที่ ข้างซ้าย
48
48นิ้วชี้ข้างซ้าย
96
96นิ้วกลางข้างซ้าย
ดีมาก รู้คิดและคิดรู้ เห็นไหม